ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำกันในวันนี้มาจากร้านร้านหนึ่ง ซึ่งผมกับอ้อและกับทีมงานของผมอีก2คนนะฮะ
ครับ ครับ
ชื่นชมในฝีมือของเขามากๆผมบอกจริงๆเลยว่าร้านนี้เป็นร้านซึ่งมีคุณภาพ
มากมาก โอ้โหดังมากและเป็นร้านเก่าแก่ด้วยนะครับและอยู่ในย่านที่เรียกว่าเป็นย่านของอาหารที่เป็นแบบเป็นอาหารจีนเลยอะอยู่เยาวราช
อยู่เยาวราช ที่สำคัญที่สุดเขาจะดังมากดังน้อยไงไม่ทราบก่อนเขามาออกรายการผมก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ครับ
แต่ไปชิมอาหารของเขาสิ่งที่เขาทำแล้วก็รู้ว่าคนนี้ตั้งใจมากหลังจากนั้นโปรดิวเซอร์งานของผมก็ร่วมไปพัฒนาสินค้าให้เขาเพราะว่าครัวคุณต๋อยทำอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
คนไหนมีศักยภาพที่จะโตที่จะเจริญเราก็จะเข้าไปร่วมและพัฒนาสินค้าให้เขาให้นะฮะ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ไปมีหุ้นมีส่วนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ว่าเอาผมเลยกลายไปเป็นหุ้นผมไม่ได้ไปเป็นอะไรทั้งสิ้น
<laughs> ไปพัฒนาให้ ครับ
แต่ว่าโปรดิวเซอร์ของเราโปรดิวเซอร์แบมก็เข้าไปช่วยพัฒนาช่วยกันคิด คนไหนฟังคนนั้นก็ได้
ครับ
มันกลายเป็นสิ่งซึ่งมหัศจรรย์มาก หอยจ๊อปูทองเยาวราชโด่งดังจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้งานของเขาทุกงานที่ทำออกมาล้วนมาจากความตั้งใจทั้งสิ้น
ใช่ครับ ครับ
และเป็นงานซึ่งมีคุณภาพ
ล่าสุดเนี่ยคือบ๊ะจ่างเนี่ยครับคุณผู้ชมครับยอดจำหน่ายนะครับเราจองกันไม่ทันเลยนะตอนนั้นแม้กระทั่งผมเองนะผมยังเข้าไปจองในวันที่เราเปิดจำหน่ายไม่ทันเลยวันนี้อีกเช่นกันครับนี่มาอีกแล้ว
ที่สำคัญที่สุดเขาออกงานใหม่ออกมาอีกแล้วตอนนี้เขาเรียกกันว่า
ครับ
จ๊อ
จิ๋วปูทอง
จิ๋ว จ๊อจิ๋วหอยจ๊อถ้ารู้จักใช่ไหมมันใหญ่ๆใช่ไหม
จ๊อจิ๋ว ครับ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้มันเป็นแนวคิดแบบใหม่ว่าจะทำยังไงให้หอยจ๊อมันจิ๋วจิ๋วแต่ทานได้ในหนึ่งคำทานได้โดยไม่ต้องแบ่งไม่ต้องอะไรวุ่นวายเขาทำได้
ใช่ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณโรจกร วรกรชูเศษจากร้านหอยจ๊อปูทองเยาวราชครับ
พี่กรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่คือสามีภรรยาคือแอล
ครับ
ใช่ครับ
สองคนถามจริงๆก่อนทั้งหมดเนี่ยทำมากี่ปีแล้วตั้งแต่เอาตั้งแต่บรรพบุรุษด้วยก็ได้
ตั้งแต่คุณแม่ก็ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยฮะ50 ปีครับ
โอ
50 ปีคือหอยจ๊อปูทองเยาวราชเนี่ยทำมาตั้ง50
้
ปีเดิมทีเดียวไม่ได้ชื่อนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ร้านเนี่ยไม่ได้ชื่อหอยจ๊อปูทองเยาวราชเดิมทีเดียวคุณแม่ให้ชื่อว่าอะไร
อ๋อเหรอ
ชื่อร้านเจ๊เองครับ
ร้านอะไรนะฮะ
เจ๊เองเยาวราชเป็นชื่อแม่ครับ
เจ๊เองเจ๊เองเฉยๆแล้วไม่มีคำว่าเยาวราชเพราะสมัยก่อนไม่ต้องบอกหรอกเจ๊เองเจ๊เองอยู่เยาวราช
อ่า ใช่ครับ
ต่อมาเวลาที่ทำมันก็อยากให้มีคุณภาพมากขึ้นก็ทำไปเรื่อยๆและเด่นมากๆเรื่องหอยจ้อก็เลยตัดสินใจกันว่าเฮ้ยทำไงดี ไอ้คำว่าปูทองไปเอามาจากไหน
ก็เราจุดเด่นของภูมิแหล่งกำเนิดของเราคือเยาวราชเยาวราชจุดเด่นก็คืออาหารและก็ทองคำ สินค้าเราคือหอยจ้อหอยจ้อคือปู แล้วเวลาทอดมันจะเป็นสีเหลืองทองเหมือนทองคำแล้วก็ได้ใช้ชื่อว่าปูทองครับ
เลยเป็นหอยจ๊อปูทองเยาวราชเต็มตัวสมัยก่อนก่อนมาออกรายการเราไม่ได้มีสินค้ามากขนาดนี้นะครับ
ปูทองเยาวราชใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
หลังจากที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้ที่อาพูดไปอาพูดถูกป่ะ
ถูกต้องเลยครับ
เขาพัฒนาตามที่เราให้คำแนะนำฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นสินค้าซึ่งปัจจุบันนี้เต็มไปหมดเลยอันล่าสุดนี่คือ
เต็มไปหมด
อันนี้เป็นกล่องเวลาทอดเราจะใส่สินค้าให้กับลูกค้าเป็นกล่องนี้เลย
เราจำฝีมือเขาได้จากอันนี้นะฮะคุณโกะให้คะแนนเต็มเลยนะก็คือเป็นปอเปี๊ยะอกเป็ดลมควัน
ใช่ครับนี่ฮะ
กรี๊ดไปเลยอันนั้นอ่ะ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ยกหน่อย
โอ้โหอันนั้นคือแบบ
ยก นี่ฮะนี่นี่นี่ผมขออนุญาตนี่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 ฮะอันนี้
สุดๆไปเลย นี่
ขอโทษนะฮะขายอย่างกับบ้าเลยครับตอนนี้ใครอยากทานเข้าไปที่
ปอเปี๊ยะ
KKT Shop ได้นะฮะ
ใช่ครับเข้าไปนะครับพิมพ์นะครับเข้าไปที่ LINE นะครับและ @KKT Shop
ใช่ไหม
ใช่ครับมีครับ
ที่ KKT Shop ท่านผู้ชมครับมันอร่อยแบบบ้าบอคอแตกเลยฮะ
อยู่ในนั้นหมดเลย ครับ โห สุดและเก็บไว้ได้นานด้วย
คือ มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรมันเป็นเป็ด
เป็นเป็ดเป็นอกเป็ดลมควันนะฮะ
เป็ดลมควันครับอกเป็ดลมควัน
แต่มันลมควัน
ลมควันแล้วมัน
แล้วมันใช้แต่ส่วน
ส่วนอกอย่างเดียว
อกเป็ด
อกเป็ดเท่านั้น
อกเป็ดอย่างเดียวครับ
หอม
คนอื่นใครจะทำก็เป็ดก็เป็ดนะนี่ใช้อกเป็ดไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอัน3อันใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ 100 บาทครับ
100 บาทอันก็ประมาณ33 บาทแต่ขอโทษทานก่อนเถอะทานแล้วจะบอกเลยว่าลืมทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็วิธีเอาไปทานนะคุณผู้ชมผมเพิ่มอีกนิดนึงคือบางท่านอาจจะเอาไปทอดนะฮะแต่อย่างบ้านผมเนี่ยเราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนอ่ะคือเข้าไปเพื่ออยากได้น้ำมันน้อยๆอ่ะรสชาติก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะ
แต่วันนี้จะมาสอนสิ่งใหม่และเป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเลย
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะนั่นคือ จ๊อจิ๋ว
ใช่ครับ
ปูทอง
ใช่ครับ
มาดูว่าเขาทำกันอย่างไรจากหอยจ๊อปูทองเยาวราชครับ นี่ครับนี่ลูกชายป่ะ
น้องชายครับ
อ๋อน้องแต่ ขอโทษน้องชายนะครับเริ่มจาก
อันนี้เริ่มจากเนื้อปลาหมึกบดครับเราใช้เนื้อปลาหมึก750กรัมแล้วก็มันหมู250กรัมครับ เอามาผสมกันแล้วก็ใส่ไข่เป็ดลงไป2ฟอง แล้วก็นวดผสมให้เข้ากันใช้ได้น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยเกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย2ช้อนโต๊ะครับ อันนี้ก็เริ่มนวดผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะครับนวดให้เข้ากันดีแล้วก็ใช้ต้นหอมซอยครับใส่ไป2ช้อนโต๊ะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปูไปอีก2กิโลครับ
2 กิโลเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เราใช้ 2 ต่อ 1เลยครับ
2 ต่อ 1 2 กิโลนะฮะเนื้อปู
ใช่ แล้วก็มาห่อด้วยแผ่นฟองเต้าหู้ครับ ทุกเส้นเนี่ยเราจะชั่งน้ำหนักทุกเส้นให้น้ำหนักเท่ากันหมดเลย
ครับ อันนี้สำคัญนะเพราะว่าคุณภาพปริมาณมันต้องไปด้วยกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่บางเส้นใหญ่บางเส้นเล็กเนี้ยแล้วทำไงต่ออีกเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็นำมาผูกเป็นลูกๆครับ
อ๋อ
ถ้าแบบโบราณก็จะใช้ผูกนี้
อ๋อ จะใช้ผูกอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับแล้วก็นำไปนึ่งครับ
ครับ
นึ่งให้สุก ใช้เวลานึ่งประมาณ15นาทีครับ
ครับ
พอสุกแล้วเราก็จะนำมาผึ่งให้เย็น
ครับ
ให้คลายความร้อนแล้วก็ จากนั้นก็จะนำมาตัดเป็นลูกๆแล้วก็เอาเชือกออกก่อนนะครับเชือกทานไม่ได้
อ๋อ ใช่เชือกมันทานไม่ได้นะครับถ้ามีจะทานก็คุณอ้อคนเดียวครับครับ
แล้วก็นำไปทอดครับ
เอาไปทอด
ที่อุณหภูมิ180องศา
อ๋ออุณหภูมิน้ำมันด้วย180 ทอดนานสักเท่าไหร่
ใช่ครับ ประมาณ 3-4 นาทีครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาทานก็ทานพร้อมกับน้ำจิ้มบ๊วยได้เลยครับ
ครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
จ๊อจิ๋วปูทองครับ
โอ้
เป็นไงฮะ
ผมไม่อยากกินเลยเพราะว่าความยากมันคือโดยปกติจ้อใหญ่เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่จ้อจิ๋วนั่นหมายถึงว่าในหนึ่งลูกเขาจะต้องพิสูจน์รสชาติเพียงเท่านี้
ใช่
ยากมาก
เขาถึงต้องสัดส่วนมันเพิ่มไงท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ทำจ้อใหญ่สัดส่วนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ปูก็ไม่ได้ใช้ขนาดนี้นะครับจริงไม่จริง
อันนี้จริงครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นจ้อจิ๋วท่านทานกลายเป็นท่านได้ประโยชน์เพิ่มฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปูเน้นๆเลยครับ
เพราะ ใช่ไหมเพราะมันจิ๋วไงพอมันจิ๋วถ้าเกิดใส่น้อยเฮ้ยมันไม่ได้เว้ยก็เลยต้องเป็นปูเยอะๆ
ใช่ฮะ อืม
ใช่ครับ
เพราะได้ไอ้จ้อจิ๋วมันก็เลยกลายเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาผมถามนิดนึงน้ำจิ้มนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำจิ้มบ๊วยครับ
น้ำจิ้มบ๊วยอันนี้เราซื้อประจำหรือเราตกแต่ง
อันนี้เป็นของเราเองครับ
ทำเอง
ทำเอง
ทำเองครับ
พี่ใช้บ๊วยอะไร
ผมว่าแล้วท่านผู้ชมทานโทษนะขอโทษ
ครับขอโทษ
ทานโทษท่านผู้ชมผมว่าแล้วผมจะพูดหลายทีแล้วกับแอลเนี่ยผมจะพูดหลายทีแล้วกับกรณ์อ่ะ คุณซื้อน้ำจิ้มบ๊วยที่ไหนอร่อยจังเลยผมจะพูดหลายทีแล้วจะพูดหลายทีแล้วไม่ได้พูดน้ำจิ้มบ๊วยเขาไม่เหมือนใครอร่อยจริงๆไม่ว่าจะทานกับหอยจ้อก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าจะทานกับไอ้ปอเปี๊ยะก็ตามมันใช้ตัวนี้จิ้มได้หมด
ปอเปี๊ยะ
ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกัน
เลยใช่ไหม คุณทำเองเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นสูตรของเราเอง
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมฮะ อันนี้มันเลยเป็นความแตกต่างมากๆแต่มันจะแตกต่างมากเมื่อเข้าปากพวกผมฮะ
ถูกต้องครับผม
ลองดูก่อนเลยฮะว่าเป็นยังไงฮะ
ถูกต้องครับผม
นี่ฮะ
นี่
เนี่ยท่านผู้ชมดูดินี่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 จิ๋วแค่เนี้ยดูดินี่นี่นี่
ดูขนาดนิ้วโป้งนะ
เออนี่
มันเล็กมากเลยอ่ะ
นี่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 
ใส่ประมาณเหรียญบาทเนี่ย
นี่เอาเทียบกับนิ้วโป้งนะเนี่ยเทียบกับนิ้วโป้งเนี่ยอันแค่นี้เองอะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวเขาเล็กขนาดนี้รสชาติเขาจะใหญ่กว่าตัวนี้เขาขนาดไหนนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เมื่อกี้ทานไปอะไรเพื่อท่านผู้ชมนะครับอันนี้ทานเพื่อตัวเอง โอ้โห
คุณไตรภพครับ
โอ้โห
คุณไตรภพครับ
ครับผม
ปูมันเหมือนปูล้อมอยู่รอบตัวหอยจ๊อจิ๋วๆอันนี้เลยอ่ะปูเป็นเส้นๆอ่ะที่เขาใส่อยู่แล้วก็รู้แล้วว่าทำไมถึงใช้ปลาหมึก มันมีความเด้งอยู่ในนั้นมันมีความเด้งอยู่ในนั้นมันหนึบๆเลยนะครับแล้วมันหอม
ปลาหมึกที่ใช้ปลาหมึกอะไรครับ
แล้วถ้า
ปลาหมึกกระดองครับ
ปลาหมึกกระดองที่เห็นอยู่นี่ฮะปลาหมึกกระดองเบลเลอร์เทอร์อย่างนี้เลยนะฮะ และอีกอย่างที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมเห็นไหม มันทำสดๆนะครับ ทำกันแบบวันต่อวันนะครับ มันไม่ได้ทำแล้วทิ้งนะฮะเพราะมันไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ไปเก็บได้นานสักเท่าไหร่
ถ้าแช่แข็งอยู่ได้1 ปีครับ
ถ้าแช่แข็งอยู่ได้1 ปี
ใช่ครับ
นี่บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
ก็คือ เรามีการกรรมวิธีในการถนอมอาหารครับคือเรานึ่งสุกแล้วเรารีบแพ็คแล้วก็เก็บแช่แข็งทันทีครับ
อ๋อ นี่เสียดายไอ้ตัว10คะแนนเต็มไม่อยู่นะฮะ
โอ้โหไม่งั้นได้ไปแล้วเนี่ย
ผมพูดจริงๆฮะยังไงก็ต้องได้ฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว10 คะแนนเต็มไม่อยู่นะผมช่วยเองฮะ
เดี๋ยวให้ดู โอเค
ผมขอปรบมือให้ครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยยินดีด้วยพี่
เพราะว่า
ขอบคุณครับ
กรณ์
ถ้าไอ้ตัว10คะแนนเต็มอยู่ยังไงก็ได้ฮะ
ยังไงก็ได้
ตัวนั้นหลายๆท่านถามมาว่าเป็นไรตายไปแล้วหรืออะไร <laughs> ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะฮะ
ยังนะครับยังนะครับยังนะครับ
ก็เกือบๆฮะ
เกือบครับเกือบครับ
เกือบๆนะครับก็
นี่
บอกว่ามันเป็นอะไรที่ท่านผู้ชม มันสุดยอดอ่ะอยากให้ท่านผู้ชมไปลองดูท่านก็ไปได้นะที่หอยจ๊อปูทองเยาวราชจะไปก็ได้หรือจะสั่งผ่านที่ KKT Shop ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับเข้าไปเลยที่ Line แอดนะฮะ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วก็นี่
นี่สวยเลยอ่ะงาน
จะได้มาเป็นอย่างนี้
handmade ด้วย
ครับ โอ้โหมันเด็ดจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโรจกร
วรกร
ขอขอบคุณร้านหอยจ๊อปูทองเยาวราช
ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด
ครับ
นี่คือความแตกต่างฮะและนี่คือแนวคิดและความคิดแบบใหม่ซึ่งสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมครับไอ้หอยจ้อลูกขนาดนี้จะให้ลูกให้หลานกินมันแสนมีความสุขครับ
ใช่
มันง่ายดายซะเหลือเกิน
ครับ
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นความเชื่อที่ผิดๆเกิดจากการกินบางอย่างเข้าไปเพื่อรักษาโรคโน้นรักษาโรคนี้วันนี้เราเลือกมา3อย่าง
มีมังคุดนึ่งมีเรื่องของน้ำข้าวแล้วก็ไข่ขาวรักษาโรคไตอันนี้ไม่จริงนะครับ
เค้กกระชายเบียร์ดำครับ มันเป็นความลงตัวอย่างมหาศาลมากที่ผมเคยเห็นคนทำงานมา
มีเนื้อกระชายอยู่ข้างในแบบกรึบๆอยู่ด้วยตลอดด้วยนะเคี้ยวแล้วมันจะแบบหอมมาก
ฉันบอกเลยฉันรักเธอ
ฉันก็รักด้วย